ตอนนั้นเจ็บต้องเมนนี่ไปหาหมอตรงไหนมาของก็
ไป ไปหาหมอหลายตีอยู่เจ้า
อ๋อไปหาไปหามาหลายตีแล้วก็นี่กะมาป้าปีเภสัชเฌอเอมก็คือรู้สึกว่าโอ๊ยสบายแล้วมันก็
เจ้ารู้สึกว่ากินรู้สึกว่าดีขึ้นเจ้า
อ๋อเจ้าแล้ว
ก่อนหน้านั้นนี่ไปฉีดยาที่หมอแบบแก้ปวดประจำเดือนอย่างนี้นะเจ้า
อ๋อแทบจะต้องไปฉีดแทบทุกเดือนแล้วก็ตอนนั้นน่ะเวลาเป็นเมนอ่ะ
ต้องไปต้องไปเอายาแก้ปวดเจ้า
อ๋อไปเอายาแก้ปวดอ๋อ
เจ้า ยาแก้ปวดประจำเดือน
อืมโอเคอ่ะเดี๋ยวปีเภสัชเฌอเอมขออนุญาตอธิบายการออกกำลังกายคร่าวๆนะก็คือว่าคนที่ว่าเจ็บต้องเมนนี่นะอย่างเช่นน้องอ่ะคือบางทีอะเวลาเขาเจ็บต้องเมนมันจะมีการบีบตัวของมดลูกของเขาอ่ะมันหนักเนี่ย
เจ้า
คือปกติมันบีบอยู่แล้วแหละแต่ว่าบางคนเนี่ยมันบีบหนักเนาะใช่เลยคือการที่ว่าเขาเพิ่มการออกกำลังกายอย่างเช่นฝึกขมิบคำว่าขยิบขมิบก็คือฮู้จักยุ่มฮู้ขี้เหรอ
เจ้า
เอออันนั้นน่ะเขาห้องมาขมิบ <laughs> บางอย่างคน <laughs> เออมันมันจะเป็นอาการคล้ายๆกับว่าเนี่ยคือหูรูดของเขาอ่ะบริเวณตรงช่องคลอดคือเม้นท์อ่ะมันจะไหลออกตรงช่องคลอดนะ
อ๋อ
มันจะไหลเอาตรงออกตรงต่อเหี่ยวเขานะ
เจ้า
มันยิงมันจะมีอยู่สามต่อนะคือต่อเหี่ยวต่อช่องคลอดก็นี่กะต่อหูไทยเขานะ
เจ้า
เออถ้าเขาขมิบขมิบเนี่ยมันจะแยกให้กล้ามเนื้อบริเวณตรงคือตีปีบอกว่ายุ่มผู้ขี้หมายถึงว่าคือเจ้าบ้านเนี่ยเขาจะมาหู้จักช่องคลอดแต่ว่ามันอยู่ติดกันไง
เจ้า
เขาว่ายุ่มผู้ขี้ <laughs> คือประมาณว่ามันจะแยกให้กล้ามเนื้อบริเวณตรงนั้นอ่ะมันกระชับเพราะว่าเวลาเขาเป็นเจ็บต้องเม้นเนี่ยมันจะแยกให้คล้ายๆกับว่ามันจะปวดหน่วงบริเวณตรงขั้นตัวเนี่ยแต่ถ้าตัวฝึกขมิบในการลุกนั่งอย่างที่ปีว่าเนี่ยนะ
เจ้า
มันจะแยกให้กล้ามเนื้อบริเวณตรงเอ่อในช่วงท้องน้อยเนาะกับตรงขั้นของเขาอ่ะมันจะทำงานได้ดีมากขึ้นก็จะเป็นการที่ว่าช่วยลดปัญหาอาการเจ็บต้องเม้นในตัวนะ
เจ้า
ผมก็ยากพอนะ
เจ้า
เดี๋ยวถ้าอันนี้มดถ้าเป็นเม้นของเราเนี่ยต้องมาเล่าฟังหน่อยนะเนาะ
เจ้าเจ้าเดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟัง
โอเคขอบคุณมากเจ้า
ครับขอบคุณเจ้า